ซึ่งวิธีนี้นะคะเราจะใช้แค่เพียงลิงก์ของ TikTok ในการปั๊มฟอลนะคะ และอีกวิธีหนึ่งสามารถใช้ username TikTok ในการเพิ่ม follow ได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ วิธีนี้ไม่ใช้รหัสผ่าน ดังนั้นนะคะไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนค่ะ เพราะว่าวิธีนี้นะคะปลอดภัยแน่นอน 100% เลยค่ะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะเพื่อนๆ หัวข้อในวันนี้นะคะ อุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตาม TikTok ค่ะ หรือว่าการเพิ่มยอด follow TikTok นั่นเอง เอาละค่ะ ส่วนใครที่พร้อมแล้วนะคะ เราไปดูกันได้เลย ในคลิปนี้นะคะ อุ้มจะมาสอนวิธีทำตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ
เริ่มจากเข้าเว็บไซต์ pumpfor.com นะคะ ตรงหัวข้อคำว่าการบริการให้เลือก TikTok ค่ะ หัวข้อแพ็กเกจนะคะ ให้เลือกปั๊มผู้ติดตามต่างชาติค่ะ หัวข้อลิงก์นะคะ ให้ใส่ username ของ TikTok ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราไปเปิด TikTok ไปที่หน้าแรกนะคะ แล้วก็กดคำว่า edit profile มองหาชื่อตรง username ได้เลยค่ะ ให้เรานำชื่อตรงนี้ไปวางในลิงก์ค่ะเพื่อนๆจำนวนนะคะ ก็ให้ใส่จำนวนที่เราต้องการจะปั๊ม follow ค่ะ เสร็จแล้วก็กดสั่งงานได้เลยค่ะ อันนี้คือยอดเริ่มนะคะ 2,885 follow ค่ะ หลังจากนี้นะคะ อุ้มก็จะ refresh หน้าจอเรื่อยๆนะคะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอด follow ก็ขึ้นครบแล้วค่ะเพื่อนๆ 2,984 จะเห็นได้ว่านะคะ ยอดขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นงานที่ไวด้วยค่ะ เวลามีคนมากดติดตามเราก็จะมีโนติแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ เพื่อนๆก็สามารถกดดูได้ค่ะว่าใครบ้างนะคะที่มา follow เราเนาะ
ก็จบแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มผู้ติดตาม TikTok จากในคลิปนะคะจะเห็นว่ายอด Follow TikTok ทยอยขึ้นจริงไม่จกตา สรุปแล้วนะคะร้านนี้ได้ยอดจริง ไม่ขายฝันแน่นอนค่ะ ใครที่สนใจสามารถทักไลน์มาหาแอดมินของเราได้ที่ LINE @pumpfollow นะคะรายละเอียดก็คือตามด้านล่างเลยทุกคน อุ้มขึ้นให้ดูแล้วนะคะ เป็น LINE แอดเวลาเพิ่มเพื่อนอย่าลืมพิมพ์ @ ด้านหน้าด้วยนะคะ ในส่วนของวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย